ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ผมก็มาเจอกัน เป็นประจำนะครับผม นะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ว่างนะครับ ก็ เป็นช่วง เก็บเกี่ยวข้าวนะครับผมนะครับ ก็เลยไม่ว่างนะครับผม นะครับ 5 6 7 วันนะครับ นะครับผมก็จะมีสูตรหวยนะครับ มาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ นะครับ วันนี้ก็เป็นสูตร2ตัวล่างนะครับผมนะครับ ชุดเดียวนะครับ นะครับ ก็จะมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ นะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรใหม่ นะครับคำนวณย้อนหลัง3งวด เป็นสูตรระยะสั้นนะครับ ก็ดูไว้เป็นแนวทาง นะครับ นะครับผมในการคำนวณสูตรนี้นะครับ เราก็จะใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นบวกหลักพัน บวก10ล่าง ขออภัยนะครับ10บนนะครับ3ครั้งนะครับ แล้วก็บวก10ล่าง1ครั้ง นะครับ แล้วก็บวกด้วย6คงที่นะครับ อันนี้ก็คำนวณหาผลลัพธ์ในหลัก10นะครับ ต่อไปนะครับหลักแสนบวกหลักแสนบวกหลักแสนนะครับ บวกกัน3ครั้งนะครับ บวกร้อยบน บวกหน่วยล่าง3ครั้ง นะครับ แล้วก็บวก6คงที่นะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับการคำนวณนะครับในสูตร2ตัวล่างชุดเดียวนะครับ นะครับคำนวณหาผลลัพธ์ในหลัก10นะครับ เราจะใช้หลักแสนนะครับก็คือเลข6บวกหลักหมื่นก็คือเลข1บวกหลักพันก็คือเลข3นะครับบวก10บน3ครั้งก็คือเลข0นะครับบวก10ล่างก็คือเลข1นะครับแล้วก็บวกด้วย6คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10นะครับ6บวก1บวก3บวก0 3ครั้งนะครับบวก1บวก6นะครับผลลัพธ์ก็คือ17นะครับเราจะได้เลข7นะครับมาในหลัก10นะครับ ต่อไปนะครับมาดูในหลักหน่วยนะครับผมเราใช้หลักแสนบวกกัน3ครั้งก็คือเลข6นะครับ บวกร้อยบนนะครับก็คือเลข1นะครับบวกหน่วยล่าง3ครั้งก็คือเลข5นะครับแล้วก็บวกด้วย6คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ6บวก6บวก6บวก1บวก5บวก5บวก5บวก6นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ40นะครับ เราจะได้เลข0นะครับมาในหลัก หน่วยนะครับผม นะครับก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ2ตัว ครบนะครับทั้งหลัก10และก็หลักหน่วยนะครับผม นะครับ ผลที่ออกนะครับ2ตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คือ70นะครับผม นะครับ เลข7ก็เข้าหลัก10นะครับเลข0ก็เข้าหลักหน่วยตรงๆนะครับ นะครับผมมาดูในงวดต่อไปนะครับ คำนวณหาผลลัพธ์ในหลัก10นะครับเราใช้หลักแสนก็คือเลข9บวกหลักหมื่นก็คือเลข1นะครับบวกหลักพันก็คือเลข3บวก10ล่าง3ครั้งก็คือเลข0นะครับ ขออภัยนะครับบวก10บนนะครับ10บน3ครั้งนะครับแล้วก็10ล่าง1ครั้งก็คือเลข7นะครับแล้วก็บวกด้วย6คงที่ นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10นะครับก็บวก1บวก3บวก0 3ครั้งนะครับบวก7บวก6นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ26นะครับเราจะได้เลข6นะครับมาในหลัก10นะครับผม นะครับต่อไปนะครับมาดูในหลักหน่วยนะครับเราใช้หลักแสนบวกกัน3ครั้งก็คือเลข9นะครับบวกร้อยบนนะครับก็คือเลข1นะครับบวกหน่วยล่างก็คือเลข0 3ครั้ง นะครับ นะครับแล้วก็บวกด้วย6คงที่ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ9บวก9บวก9บวก1บวก0บวก0บวก0บวก6นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ34นะครับเราจะได้เลข4นะครับมาในหลักหน่วยนะครับผม นะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ2ตัวครบนะครับทั้งหลัก10และก็หลักหน่วยนะครับผม นะครับ ผลที่ออกนะครับ2ตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คือ64นะครับผม นะครับ64นะครับเลข6ก็เข้าหลัก10นะครับเลข4ก็เข้าหลักหน่วยตรงๆนะครับก็คือ64นะครับในสูตร2ตัวล่างชุดเดียวนะครับ ก็ในงวดที่ผ่านมานะครับผม นะครับ1ตุลา1ธันวานะครับผม นะครับ65นะครับก็ ไม่เข้านะครับ นะครับไม่ผ่านนะครับ2ตัวล่าง นะครับมา71 78 73 83นะครับ นะครับผมมาดูในงวดต่อไปนะครับ คำนวณหาผลลัพธ์ในหลัก10นะครับเราใช้หลักแสนก็คือเลข1บวกหลักหมื่นก็คือเลข2นะครับบวกหลักพันก็คือเลข1บวก10บน3ครั้งนะครับก็คือเลข8นะครับบวก10ล่างก็คือเลข6นะครับแล้วก็บวกด้วย6คงที่ นะครับ2 4 6 8นะครับ นะครับผมผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10นะครับ1บวก2บวก1บวก8บวก8บวก8บวก6บวก6นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ40นะครับเราจะได้เลข0นะครับมาในหลัก10นะครับ ต่อไปนะครับมาดูในหลักหน่วยนะครับเราใช้หลักแสนบวกกัน3ครั้งก็คือเลข1นะครับบวกร้อยบน นะครับก็คือเลข7บวกหน่วยล่าง3ครั้งนะครับก็คือเลข4 นะครับแล้วก็บวกด้วย6คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ1บวก1บวก1บวก7บวก4บวก4บวก4บวก6นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ28นะครับเราจะได้เลข8นะครับมาในหลักหน่วยนะครับผม นะครับก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ2ตัวครบนะครับทั้งหลัก10และก็หลักหน่วยนะครับ ผลที่ออกนะครับ2ตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คืองวดที่แล้วงวดที่ผ่านมานะครับ1ธันวาคม65นะครับ2ตัวล่างนะครับก็คือ80นะครับผม ขออภัยนะครับ08นะครับผม นะครับ จำผิดจำถูกนะครับพูดผิดพูดถูกนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับผม นะครับ08นะครับเลข0ก็เข้าหลัก10นะครับเลข8ก็เข้าหลักหน่วยตรงๆนะครับ นะครับผม ในสูตรนี้นะครับก็ทำย้อนหลัง3งวดนะครับเป็นสูตรระยะสั้น ก็ให้ท่านผู้ชมดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม นะครับ ผมก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ก็จะมีสูตรหวยนะครับมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นประจำนะครับ ต่อไปนะครับ งวดประจำวันที่16ธันวาคมนะครับพ.ศ. 2565 นะครับ มาดูกันต่อเลยนะครับผม นะครับ คำนวณหาผลลัพธ์ในหลัก10นะครับเราใช้หลักแสนนะครับก็คือเลข3บวกหลักหมื่นนะครับก็คือเลข7นะครับบวกหลักพันก็คือเลข5นะครับบวก10บน3ครั้งนะครับก็คือเลข0 นะครับบวก10ล่างก็คือเลข0นะครับ แล้วก็บวกด้วย6คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10นะครับ3บวก7บวก0ขออภัยนะครับ3บวก7บวก5บวก0 4ครั้งนะครับแล้วก็บวกด้วย6คงที่ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ21นะครับ เราจะได้เลข1นะครับมาในหลัก10นะครับผม นะครับต่อไปนะครับมาดูในหลักหน่วยนะครับผมเราใช้หลักแสนบวกกัน3ครั้งก็คือเลข3นะครับบวกร้อยบนนะครับก็คือเลข8นะครับบวกหน่วยล่าง3ครั้งก็คือเลข8นะครับแล้วก็บวกด้วย6คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ3บวก3บวก3บวก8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 บวก6นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ47นะครับเราจะได้เลข7นะครับมาในหลัก10นะครับผม นะครับก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ2ตัวครบนะครับทั้งหลัก10และก็หลักหน่วยนะครับผมก็คือ17นะครับ1771นะครับ ผมหรือจะ27ก็ได้นะครับ2772นะครับหรือจะ1441นะครับก็ได้นะครับผม นะครับ ก็รอลุ้นนะครับ รอผลนะครับในงวดวันที่16ธันวาคมนะครับพ.ศ. 2565นะครับ จะมาหรือไม่นะครับจะเข้าหรือไม่เข้านะครับก็เป็นเพียงการคาดคะเนนะครับก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับผม นะครับสูตรทุกสูตรนะครับก็ทำมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับผม นะครับก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกันนะครับ ส่วนผลที่คำนวณได้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน FC ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ก็ขอ ฝากไว้ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ